จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
อ่า
อ่าคุณภาพ
พืช
ดีขึ้นฮะ
อ่าพืชมีปัญหา
ใช่
อ่ามันเป็นมีเพลี้ยมีแมลงมีอะไรเป็นโรคอะไรโทรปรึกษาได้
ค่ะ
นะครับปรึกษาได้
แล้ววันนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัด Ubon Ratchathani ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลกู่แก้ว
ตำบลกู่แก้วนะคะ
อำเภออำเภอกู่แก้ว
อำเภอกู่แก้ว
จังหวัด
จังหวัดอุดรนะครับ
อุดรธานี
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีได้วันนี้ได้มาชมเยี่ยมเยือนสวน
สวนน้อยท้ายวัด
อ่าอ่าได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งตัวนี้ว่าจะมาถามผู้ดูแลว่าใช้แล้วได้ผลยังไงได้ได้ได้แบบ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างผลผลิตดีไหมต้นแข็งแรงไหม
ผ
อีสานกัน
เจริญงอกงามดีไหมนะฮะเป็นสารเสริมของ Dr. Gon อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามผู้ใช้ว่าเวลาใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังดูเดินมานี่เลย
เนี่ยค่ะ
ดูจากการที่ใช้ใบมะนาวมันมันมันแตกยอดดีไหม
จ้า
แตกยอดดีค่ะใช้แล้ว
แตกยอดดี
เพี้ยก็ไม่มีค่ะ
แตกยอดดีเพี้ยไม่มีแล้วเมื่อก่อน
ใจดีจ้า
ก่อนใช้เนี่ยก่อนใช้เป็นไงเพี้ยมันเยอะไหม
จ้าเพี้ยเยอะ
ก่อนใช้เพี้ยเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีลูกลูกก็ไม่ดก
อ๋อหลังจากใช้นี้แล้วมันมีลูกดกดีเพี้ยไม่มีแล้วก็ใบแตกยอดดี
ใบก็แตกยอดดี
โอ้แล้วก็ดูพุ่มสวยเลยนะฮะ
เนี่ยปลูกหลาย
ลูกก็ดกดูลูกมันสิ
ลูกลูกก็ใหญ่นะคะ
ลูกใหญ่ด้วย
แล้วนี้แล้วนี้ก็เป็นแบบเป็นเป็นไร่สวนผสม
ค่ะ
มีทั้งนา
ข้าวข้าวนี่ก็
มีมะม่วง
มะม่วงลูกดกด้วย
เป็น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 นาดอนเนาะไม่มีไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำนาดอนนาแต่มันก็สวยมันก็ข้าวงามข้าว
แล้วที่
ฉีดไอ้
แล้ววิธีการการฉีดใช้ใช้ยังไงฮะ
ผสมน้ำ
ผสม
ผสมน้ำพ่นกี่ซีซีกี่ซีซีห้าซีซีเนาะ
ห้าซีซี
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
สิบห้าวันครั้งหนึ่ง
ก็ดู
ห้าวันครั้งหนึ่ง
ต้นต้นข้าวก็เจริญงอกงามเนาะใบเขียว
ใบเขียว
ครับ
ถ่ายใกล้ๆดิ
อันนี้ เอ๊ะต้นต้นนี้
เห็น
แสดงว่าได้ได้ผล
ได้ผล
นี่ก็ได้
ได้
ค่ะ
บ้างค่ะ
อานิสงส์จากการฉีดข้าวใช่ไหมเนี่ย
จ้า
โอ้โหงามสวยมากเลย
เออจ้า
ค่ะ
ใบงามใบ
ใบงาม
ใส่
เป็นมันสวย
เขียวมากเลยค่ะ
ได้ใส่งามได้ผล
ใบใหญ่
ใบขึ้นเป็นมันเลย
ทันตาเลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะดอก
โอ้
<laughs>
กระดังงาหรือการะเวกก็ไม่ทราบแต่ว่า
โอ้
กระดังงากระดัง
กระดัง
หอมมากนะคะ
<laughs> กะ
แหม
กระดังงา
เดี๋ยว
โอ้
เดินไปดูสวนมะม่วงหน่อยไหมคะ
เขาเข้าไปอีกเข้าไปสวนมะม่วง
อ่าอ่าเรามา
ไปดูสวน
ไป
ดูที่สวนมะม่วงกัน
มะม่วงค่ะ
ไปเลย
ค่ะ
ไหนๆมาแล้วก็มาเอ่อเยี่ยมเยียนผู้
เออก็
มาเที่ยวด้วย
ใช้ผู้บริโภค
อ่า
อ่า
เราก็ชอบมากเลย ได้เที่ยวได้ทำงาน
ไม่มาตอนมะม่วงดกๆเนาะ
เออ
อืม
ไม่ได้มาตอนมะม่วงดกๆพอดีเออ
อืม ใส่ได้ผลใส่ดี
ได้ ให้
ทางการชุมชนนะ
บอกต่อกันไป
ค่ะ
โอ้โหกว่าจะได้ถ่ายก็ อันนี้นะฮะฝนตกทุกวันเลย
เออ
ข้าวพอดีเนาะ
ใช่พายุเข้าพอดี
อายุเข้าพอดี
เออเจ้าของเจ้าของสวน
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะก็เขินๆนิดๆเลี้ยงกันนะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
เออ
ต้นมะม่วง
นี่ค่ะไม่
มะม่วง
ดีเลย
หลัง
ไม่มาตอน
โอ้ยตอนลูกมันดก
หลัง หลังจากที่เก็บผลผลิตไปแล้วใช่ไหมแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็มามามาฉีดพ่นใหม่เพื่อบำรุงต้นบำรุง
ค่ะ
จ้าจ้า
ใบ นะ
เพียก็ไม่มีค่ะ
เพื่อ อ๋อเพี้ยก็
ค่ะ
ฉีดแล้ว
ไม่มี
ค่ะตอนงามไหมคะเวลาเวลาออกลูกออกมา
อืม
โอ้ย
เยอะ
โอ้ยเอาไปไหนก็ไม่หมดเลยมันเยอะแยะเลย
ดกมากแล้วก็เต็มเลยนะ
ๆค่ะ
ราก
อืม
เออ
ดินเลยนะ
โอ้
ไม่มาตอนที่มันเป็นลูกเนาะ
อื
<laughs>
ม
<laughs> จะได้
ก็ช่วงจังหวะมันมีช่วงโควิดเยอะด้วยอะไรด้วยก็
เออ
จ้า
เลยไม่ได้
ก็เลยไม่ได้
โค
ค่อยได้
มา
วิดคนก็เลยไม่มา
มาครับ ใช่ครับ
ช่วง
อันนี้ปลูก
อืม
ช่วงนี้มันคลายล็อกได้ก็เลยเดินมาทางมา
ปลูกเยอะไหมคะเนี่ยปลูก
ปลูก
ปลูก
อืม
เยอะเหมือนกันละค่ะ
เยอะ
ค่ะโอ้ยสุด
ไม่นับว่าอยู่ครบ
ถั่วก็โอ้ยลูกดกได้ผลเนี่ย
ค่ะ
ฉีดถั่วฉีดอะไร
เออ
แล้วแล้วเป็นไงฮะเวลาใช้แล้วได้ได้พึงพอใจไหมกับผลิตภัณฑ์
จ้าพึง
อาร์ดี สองห้าห้าหนึ่งตัวนี้ครับ
พึงพอใจ
ค่ะ
โอ้พึงพอใจ
ได้ลดต้นทุน
ไม่มี
มากเลย
ด้วยใช่ไหมคะ
ผลข้างเคียงอะไรเลย
อ๋อครับ
ฉีด
ใช้ตัวเดียวเลย
อืม
ฉีดพ่นจ้า
ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ฉีดใช้
โอ้ใช้ตัว
อืม
ตัวเดียว
เดียวเลยโอ้ประหยัดต้นทุนเนาะ
ค่ะ
อืม
ประหยัดต้นทุน
ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะ
ปลอดสารพิษด้วย
สบายใจเออ
ด้วย
อ่าดูว่าโอ้โหพอใช้ตัวนี้หน้าตาขาวใส
หน้าตาสดใส
หน้าตา
ขึ้นมาแล้ว
<laughs> ผลพลอยได้
ค่ะชาวสวนนะ
<laughs>
ผลพลอยได้
ขาวใสเลย
อ่า
เพราะว่าไม่มี
ดูสิ
อ่า
สารพิษแล้วก็
อ่า
เคมีอะไรเข้าในร่างกายเรา
อ่า
อืม
เออค่ะ
อืม
จัง
โอเคดีดีครับ
ค่ะ
พูด
ดีดี
ไปเดิน
ดังๆเลยค่ะ
โอ้เนี่ย
เออเดินไปดู
เดิน
เดินชมได้เลยนะคะ
อีก
อ่าเดี๋ยวไปชมครับไปชม
อยากมา
พูดดังๆได้เลยค่ะ
เห็นตอน ค่ะ
อะไรครับ
อืม
รักหนูรักหนูกับหลายแต่ที่
อืม
ชาวสวนหน้าขาวกว่าชาวเราอีก
ดูครับโอ้ต้น ต้นต้นทรงพุ่มมากำลังสวยเลย
<laughs>
ค่ะ
อืม
อันนี้ตัดแต่ง
โอ้
นะ
เนี่ย
ตกแต่ง
แล้วเขา
ตัดแต่งกิ่ง
แล้วก็ปลูกเป็นแนวสวยมากเลยนะคะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
เป็นระเบียบ
ดอกไม้ก็สวยนะดอกดาวเรืองใส่
ค่ะอ๋อจะออกดอกดีใช่ไหมคะ
ออกดอกแต่
ค่ะ
ออกดอกเต็มไปหมดเลยสีด
ค่ะ
อันนี้ไอไอ
พวก
จนดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่
อ่า
ฟ้าใช่ไหม
อ่าค่ะ
ไหมคะ
อันนี้ดินฟ้าใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ดินฟ้าก็เริ่มออกดอกแล้วนี่
เอ่อต้นลิ้นฟ้า
ต้นดินฟ้า
อ๋อนี่เป็นสวนผสมนะคะ
ดอกกำลังใหญ่เลย
ค่ะ
โอ้ยดูดอกไม้นู่นน่ะ
หืมไปดูดิ
ดอกเฟื่องฟ้าก็เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นี่ครับกำลังแตกยอดแตกใบอ่อนกำลังสวยเลย
เดินเดินนำชมสวนไป
ไป
หลายอย่างเนาะ สวนผสม
ค่ะ
ไรนาสวนผสม
นี่ถั่วกำลังปลูกนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาฉีดถั่วให้
อ่า
สวน
ฝักยาวเลยนะ
พ่นดูเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าพ่นได้เลยค่ะ ก่อนจะปลูกก็เอาเมล็ดมันแช่สามารถเอามาแช่ได้ค่ะสองซีซีหรือสามซีซีแช่เก้าชั่วโมง
ตาดี ไปไปชม
น้ำยังขังอยู่เลยฝน
โอ้ยฝนตกเมื่อวานนี้เพื่อน
ตกทุกวันเลย
ตกทุกวันเลย
นู่นไปสวนดอกไม้ด้วยนู่น
เออไปชมไป
ค่ะ
นี่ทั่วนี่เท่าสีดนี่มันจะงามเร็วบ้านนี้
อ๋อค่ะ
เป็น
จะปลูก
ไม่ได้พ่นนะคะเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพ่นแล้ว
อันนี้เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งยังยัง
ไม่ได้พ่นนะคะเนี่ย
ยังว่าท่านได้รถปุ๋ยรถยาซุ่มนี่เลย พันธานั่นนี่โอ้ยสุดยอดเลย ใส่มาตลอดใส่พวก ใส่
พ่นได้พ่นได้เลยอันนี้ใช้ได้เลยนะคะปลูกแล้วก็ใช้ได้เลยทุกๆอาทิตย์อะค่ะ
เพราะเพราะบางครั้งก็คิดว่าแต่ใช้ได้แต่ต้นไม้ ยืนต้นหรือไม้ผลแต่พืชผักสวนครัวหรือจะเป็นถั่วเป็นแตง
ได้หมดเลย
ได้ทุกอย่างครับ
ได้หมดเลย
แต่การพืชผักสวนครัวเราก็ใช้ปริมาณน้อยสักสองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะ แต่ถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็จะเป็น
ชมดอกไม้ด้วย
เดี๋ยวนั่นไปดูดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ก็
ดอกไม้งาม
ไป
ต้นมะขามนะคะ
ค่ะ
อืมมะขาม
จริงๆเลยเนี่ยมาได้ยังรู้จักต้นไม้ไม่ครบทุกชนิด สวนใหญ่มาก
สวนใหญ่มาก
มะขามปีนี้ก็เป็นลูกนะคะปีที่แล้วไม่เป็นค่ะพอฉีดไอ้นี่ไปเป็นลูกเลย
อ๋อ
ออกดอกออกผลเลยจ้ะ
ส้มโอค่ะ
โอ้นี่ก็เพิ่งจะอ๋อเพิ่งย้ายออกมา
ค่ะ
ย้ายมาจากข้างใน
โอ้นี่
นี่กระเจียวบ้านี่โอ้ยกระเจียวนี่กระดอก
ยังไม่ดอก
อืมฝนมันมันมันหึ่มมันตกตลอด
ค่ะ
มันแฉะมัน
เนี่ย
มา
สระ ค่ะ
อืม
โอ้ยตกทุกวัน
ตก เมื่อวานนี่ก็ตกตั้งแต่บ่ายสอง
เนี่ยค่ะ
ที่
อุ้ยสวยจังเลย
เออ
บอบบางเอวบางร่างน้อยแต่ก็เป็นชาวสวนที่แข็งแกร่งนะคะ
เนี่ยค่ะ ดอกไม้
ดอก
ดอกดาวเรือง
เต็มปลูกสุดพุ่นเลยประตู เพิ่งปลูกช่วงนั้นก็เพิ่งปลูกช่วงนี้ปลูกออกดอก
อันนี้ต้นอะไรต้นลำไยนะนี่เนาะ
ต้นลำไย
ค่ะเพิ่งจะปลูกมั้งคะเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่งลง
นี่มะพร้าวอีกเนาะมะพร้าวนี่พอพ่นไปแล้ว
น้ำหอม
ป้องกันพวกตัวด้วง
ตัวด้วงตัว
ค่ะ
ตัวด้วง
ตัวด้วง
ตัวด้วงส่วนมากมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกตัวด้วงมากินต้นมันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เอาตัวเนี้ยหยดลงไปได้เลย
ลงไป
หยดลงไป
โคนมาเลย
ในในที่ว่ามันเป็นแผล มีตัวด้วงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าถ้าต้นไม้ถ้ามันมีแผลที่มันเกิดจากเชื้อราหรืออะไรเงี้ยคะก็สามารถเอาตัวเนี้ยเอาป้ายได้เลยเอาเอาจุ่มตัวนี้เอาไม่ต้องผสมน้ำอะไรเลยนะคะป้ายแผลแล้วแผลมันก็จะไม่ลุกลามไปแบบทำให้ต้นมันตายได้อะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่มันจะทำให้ดีขึ้นต้นไม้มันจะ
เดี๋ยวเนื้อเนื้อเยื่อก็จะมาสร้างเนื้อเยื่อใหม่มาหุ้มปิดใหม่แล้วจะเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ต้นก็จะแข็งแรง
ต้นก็จะแข็งแรง ค่ะ
ทางด้านนู้นน่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาหรือเปล่าคะ
ค่ะ
บ่อเลี้ยงปลา
ปลา
ได้ได้น้ำไปใช้
เอาเอาใส่ได้นะคะเนี่ย
ไหน
หยดใส่ได้ค่ะ
ใส่น้ำนี่
ค่ะใส่ในน้ำเลยมันเพิ่มออกซิเจนให้
อ๋อ
ปลา
ใส่ใส่เป้แล้วก็พ่นลงไปเลยพ่นมันก็จะไปเพิ่ม
เขียดอะไรเลย
เออ
เป็นมิตรต่อระบบ
ปลาน้ำทะเลไปแล้วน้ำก็ได้
แต่พืชสัตว์ต่างๆก็ไม่เป็นอันตราย
ไม่มีอันตรายค่ะ
ปลาก็จะโตเร็ว
เป็น
ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่มีมลภาวะเป็นพิษใดๆทั้งสิ้นแต่ผลิตผลที่งอกงาม
กินแล้วก็ไม่อันตราย
ค่ะกินแล้วมันไม่อันตรายต่อ
บ่เหมือนปุ๋ยบ่เหมือนไอ้ที่เขาใส่อันพวกยี่ห้ออื่นน่ะ
จุลินทรีย์ที่เขาเจ้าเฮ็ดเองมักเองเฮ็ดจุลินทรีย์
อันนี้
ทุกอย่าง
อันนี้ใช้ได้ทุกอย่างค่ะ
ผักผลไม้
ค่ะ
ได้หมดทุกอย่างเลยติ
ไม้
ค่ะ
ได้หมด
นี่ครับส่วนต้นนี้กำลังแทงช่อขึ้นมาเลย
กำลัง
แทงช่อสวย
ช่อออกมาเลยค่ะ
จังมันก็ออกดอกมันมีสามฤดู ออกดอกอีก
สามฤดูเหรอคะ
สามฤดู
อันนี้มหาชนก
อยู่มุมพุ่น
อยู่มุมนู้นสามฤดู
ค่ะ
ก็มีหลายหลายพันธุ์ฮะปลูก
น้ำ
กินเองด้วยขาย
น้ำดอกไม้อะไร
ส่วนมากไม่ได้ขาย
ไปทำ
บุญ
อ๋อไปทำบุญด้วย
ทำบุญโอ้ได้บุญด้วยโมทนา
ผลไปวัดนั่นวัดนี่ไป
ค่ะ
ได้บุญมะนาวกันไปแต่ละสิบโล
มันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
มันเยอะกินไม่หมดแล้ว
ค่ะค่ะตอนแรกๆมาเจอนี่โอ้โหเห็นเต็มไปหมดตอนนั้นไม่ได้ถ่ายถ่ายไว้
เนาะ
ค่ะ
แตกยอดใหม่แล้ว
แตกยอด
แตกยอดขึ้นสวยเลย
ค่ะ
ฝนก็เพิ่งจะเพิ่งจะ
โอ้โห
หยุด
โอ้ยเดี๋ยวก็ตกมาอีกแล้วนะ
เนี่ยมืดมาอีกแล้วเนี่ย
มืดมาอีกแล้ว
บ่ายตกทุกวันเลย
บ่ายสองเมื่อวานนี่ตก
ตกบ่ายโมงกว่า
เนี่ย วันนี้ก็มาชมสวน
จ้ะ ชมสวน
ดูความ
สวยงามของต้นไม้
นี่แหละเออ
สมบูรณ์ของต้นไม้ที่ได้ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะคะ
อ่ะอ่า อ่าดีเด้
ค่ะ
ดี
โอ้ยเวลานั้นมะม่วงใส่เต็มเลยมั้งคะเนี่ยเต็มต้นเนี่ยนะที่
อ่านกัน
ดกมากใช่ไหมคะ
ดกมากเลย
ลากดินลากพื้น
<laughs>
คือต้นไม้ต้นมะม่วงอย่างเดียวก็ไม่ก็ไม่ปลูกต้นโตนะคะก็จะปลูกแต่ต้นสูงประมาณ
อันนี้อันนี้
อืม
กำลังดี
ตอนหรือว่าปลูกปลูกด้วยเม็ดคะเนี่ย
ต่อ
ตอนเหรอคะโอ้ต้นมันก็เลยไม่ค่อยสูงก็
ค่ะ
เก็บง่ายหน่อยนะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ก็ส่วนมากคนนิยมปลูกผลไม้ที่แบบต้นแคระๆ
ค่ะ
จ้ะ
หมายถึงเตี้ยๆอ่า
ไม่ให้มันสูง
ค่ะ
เพราะที่บ้านปลูกต้นชมพู่แคะ
เก็บยาก
ค่ะ
ตรงนี้ต้นอันนี้มันล้มแล้ว
ผลแล้ว
อืมเอาต้นนี้ล้ม
ล้ม อืม
ตีนเป็ดหรือเปล่าคะ
ไม่ แต่ก็สว่างเลย
ต้นอะไรเนี่ย
ต้น
ก็
ฮะ
กะเนี่ย
ฮะ
ต้นอะไรนะตีนเป็ดป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตั้งไหม
ยังกะละสุพรรณสุพรรณวดี
อ๋อ
สุพรรณิกา
อันนี้ก็
ต้นสุพรรณิกา
โอ้ฝนมัน ฝนมันตกกันเนาะ
อืม
ดินดินร่วนไง
อืม
ต้องอันนี้ดิต้องอันเอา
ซ้ำตัวใจก็ได้
นั่นมามัดใส่กับไม้
ไม่มีเชือกอีกอืม
มันมันมีเสียงแล้วจังลงมาเฮ็ดก็ได้
ฝนมันตกทุกวันไง
เดี๋ยวค่อยผม
อืม
อืม
อ่า
ก็เลย
ดอกงามดิน ดอกสวย
อืม
อืม
ต้นไม้จะงามแม้กระทั่งต้นไผ่
อืม
ต้นอะไรโอ้ยดูมองดูต้นข้าวไปทางนู้นนะคะเขียวไปหมด
แล้ว
ข้าวนี่งามข้างหลายเกี่ยวใบออก
เลยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
เอาใบออกหมดนี่เนี่ย นั่นขึ้นไหม
อ๋อ ขึ้นใหม่อีก
จ้ะย่านมันล้มมันงามหลายมันจะบ่ได้ผลนะ
ค่ะ
มันงามคัก
แล้ว แล้วที่สำคัญสารตัวนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการเร่งดอกไม่ใช่เป็นการเร่งใบเร่งเติบโต
อ่า อ่า
บำรุงต้น
ถ้าเร่งถ้าเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะโทรมเร็วใช่ไหม <coughs> แต่เนี้ยจะเป็นสารที่
มัน ค่ะ เป็น
บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงดอกพอต้นสมบูรณ์ปุ๊บ
อื ม อ่า
พวกผลไม้ที่ออกมาก็โอ้โหลูกใหญ่ๆมีน้ำหนักสวยเนื้ออร่อย
อ๋อ ค่ะ
นะ
วิธีพ่นก็พ่นตามลำต้น
อ่า พ่นตามลำต้นเลยเจ้
ลำต้นแล้วก็ใบแล้วก็ดินใช่ไหมคะ
อืม อ่า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ดินร่วน
ดินร่วน
ค่ะ
ต้อง
ดินดินก็ดีด้วย
อืม ถ้าฝนตกก็เน้นไหม
พ่นลงดิน
เพราะว่าไม่มีสารเคมีไงคะ
อ๋อค่ะ
มีแต่ จุลศิ เขาเรียกอะไร
เอ่อปุ๋ย
<laughs> ปุ๋ย
อินทรีย์ร้อย
เป็น
อินทรีย์
เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
สกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเคมีครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยไส้เดือนก็เยอะ
โอ้ไส้เดือนก็
อืมโอ้ยเยอะมากเลย
โอ้
ถ้ามีมีไส้เดือนแสดงว่าดินสมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ไส้เดือนเยอะมากเลย
ไส้เดือนเยอะมาก
อ๋อ
ไส้เดือนดีทำมันก็ไปสร้างปุ๋ยขึ้นมาโดยโดยอัตโนมัติเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ทำให้ดินไม่ไม่แน่นใช่ไหมคะ
อืม ไม่แน่นดิน
จ้ะ
อ่า
หลวมดินปลูกอะไรก็งามหมดละ
ค่ะมันจะ ลุย ค่ะ
ดินมันนิ่มหมดเลยเนาะ
อืม
ค่ะ
น้ำมันขัง
อืม
น้ำขัง
ทำให้ดินร่วนซุย
ค่ะ
เห็นป่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นก็หลายเลย
โอ้ยลูกลูก
เดี๋ยวบ่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาจอบมาเฮ็ดไม่ก็ได้เฮ็ดยาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ต้นนี้มันตายยาก
ตายยากอีหลี
อืม ตาดี
ตาดีหายแล้ว
ดูต้นข้าวเนี่ยสูงมากเลย
ต้นข้าวสูงสวยด้วยงามด้วย กอใหญ่ด้วย ใส่ ปุ๋ยพวกนี้
งาม
งาม ที่อื่นไม่งามนี่นี่ที่นี่งามเพราะว่าใส่ตัวนี้
ค่ะ
ใส่ใส่ใส่ตัวนี้พ่นทุก
ห้าวันนะคะ
สิบห้าวัน
ค่ะ พ่นลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
ยอดข้าวเวลาข้าวออกรวงแมลงก็จะไม่มา
จะไม่มา
กวนค่ะจะไม่มารบกวน
ตาดีเลยเพิ่น
จะไม่ แตกยอดพุ่งขึ้นเต็มเลย
อืม
สวย ข้าวก็สวย
อันนี้เขาเรียกว่านานา อะไรคะ
สวนผสม
สวนผสม
ค่ะ ไร่นาสวนผสม ปลูกมะพร้าว น้อยนาอะไรมีหมดเลย
เราไม่ถึงสามวัน
ออกรวงยัง
แตกเต็มเลยนะคะ
อย่างเป็น
กำลังออกรวง
มันเป็นเขาดอนะที่เอาเขามามันเขาดออันนี้มันเขาใหญ่
พูดไหมคะ
เราคนเราที่จะล้อมหัว
นู่นเลยเขตนู่นเลย
อ่า คนเรากำลังจะล้อมนั่นงั้น
ค่ะ
โค้งไป
โอ้ดอกไม้ก็
สวย
ใช้ปุ๋ยตัวนี้
ตัวนี้แหละ
พ่นต้นข้าว
ห้าห้าหนึ่ง
ค่ะ
ละอองมันก็จะปลิวไปทั่วไง
ต้นไผ่ก็ได้มีหน่อเยอะเลย
แค่ได้ละอองนี่ก็ได้ละได้ผลละ
ต้นไผ่ก็มีหน่อเยอะเหรอคะ
หน่อเยอะโอ้ย
ตลอดเลยไหมคะเนี่ย
อยากกินแกงไหมล่ะวันนี้
โอ้ได้เลย
ยานางก็เอามา
โอ้ค่ะ
น่าจะแกงหน่อไม้ ได้ยินข่าวว่ามาแล้ว
ค่ะ อ๋อจะมีแกงทำกับข้าวเลี้ยงด้วย
ให้เขาแกง จ้า
โอ้ค่ะ อ่ะเนี่ย มันเดี๋ยวลา
เออมา
กุ้ง สรุปให้
แล้วก็มาสรุปจากการ
สรุปก่อนสิ
ชม
เดินชม
ค่ะ
จากการเดินชมสวนสำรวจดูแล้ว ดูทั้งต้นไม้ดูการแตกยอดดูการสมบูรณ์ของ ที่ที่การใช้สารเสริม อาร์ ดี สองสองห้าหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็ดูจากได้ถามชาวสวนก็ว่าเขาได้ภูมิใจ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว ลดลดแมลงลดต้นทุน ได้เพิ่มผลผลิต ที่
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วย
อ่าดีดีดีที่สำคัญเลยใช่
อันนี้นี่จากปากเกษตรกรเลย จากปากเกษตรกรเลย ว่ายืนเป็นการยืนยันเนาะยืนยันว่าของเขาใช้เป็นไง
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยม
ดีมากเลย
แล้วแล้วใช้ใช้ตัวนี้ดีคือ พอใจมากเลยใช่ไหม
จ้าพอใจมากเลย
นี่นะครับๆเกษตรกรโดยตรงเลยนะฮะ
ไปต่อไปเรื่อย
ยืนยันจากปากเลยว่าดีจริงใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่มีซื้อไว้ใช้เลยค่ะ
ครับ
สาว Ubon Ratchathani ขนาดเป็นชาวสวนยังสวยขนาดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใสมาก
เพราะว่ากินของที่ไม่มีเคมีฉีดพ่นไงคะ
สวย
บอก
ฉีดฉีดแล้วไม่ต้องปิดหน้าปิดตาเลยไม่ต้องปิดจมูกเพราะว่ามัน
มันไม่ขิวไม่เหม็น
ไม่มีสารเคมี
ขออีกทีนะใช้น้ำเท่าไหร่นะฮะน้ำเท่าไหร่
ยี่สิบลิตร
ต่อ
ห้า
ซี
ซี
แค่เยี่ยมจริงเลย นี่นี่คือยืนยันว่าใช้จริงไม่ใช่ว่ามาเอ้ยมาตกแต่งเรื่องกันเปล่านี่จากใช้การจริงๆเลยนะครับ
จากประสบการณ์ที่
เกษตรกรเลยค่ะ
นี่จริงๆเลยนี่นะครับ
แล้ววันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะท่านเจ้า
ขอบคุณมากครับ
ชมเกี่ยวกับผลิตผลแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
สำหรับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าสนใจตัวนี้ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับโทรติดต่อได้ผมณัฐวุฒิวัฒนพนิชนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ครับอ่าแล้วคุณ
หรือจะเป็นผมก็ได้ฮะเสถียรวัฒนพานิช ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก
อ่า
หรือจากกิ่งพิไลพรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า หก สาม สาม หก สาม ค่ะ
ครับถ้าสะดวกถ้าสะดวกจะโทรคนไหนก็ได้นะฮะได้ได้
จะติดต่อเกษตรกร
ติดต่อ
แล้วยินดีแนะนำวิธีการใช้วิธีการปลูกจะได้แนะนำกันให้ถูกต้องนะครับ
ครับวันนี้วันนี้เป็นวันฟ้าเปิด ถึงที่ทำทำการ
เปิดฟ้าใส
ปกติพายุเข้าทุก
พายุเข้าพายุออก
พายุ
ก็ออกง่าย
นะครับครับเอาล่ะวันนี้ต้อง
นะครับ
ครับต้องขอขอบคุณอีกทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา